สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษาลังลาเงินว่อนน้ำเด้อครับเด้อ โอ้ยมือนี้เด้อพี่น้องเด้อสิเว้าให้ฟังเด้อ ขี่รถเมล์ครั้งแรกหลังจากที่ ไปอยู่โรงงานใหม่ นั่งรถเมล์ กลับมาหาเมียครั้งแรก ผมบอกเลยว่าคงจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่ผมจะ นั่งรถเมล์ มาสาวเดียว นะครับพี่น้อง ผมคงต้องหาวิธีอื่น ผมนั่งรถ ผมออกจากห้องมาเนาะปั่นจักรยาน มาจอดไว้ป้ายรถเมล์ อยู่ไอ้หมองโรงงานใหม่ผมนี่ ใช้เวลา โอ้ย ผมมาขึ้นรถ มาขึ้นรถเมล์คันแรก ตอนห้าโมงสี่สิบ มาฮอดพระลานหกโมงยี่สิบเออ เออหกโมงยี่สิบนาที ขึ้นรถตองหนึ่งมาจากพระลานมาฮอดโอซัน ทุ่มสี่สิบนาที เพิ่งรู้ใส่เวลาด่วนปานใดพี่น้อง บัดที่นี้ยังเหลืออีกรถเมล์อีกสองสาย เหลือรถเมล์อีกสองสายผมถึงจะไปถึงเมียผม แต่ก็โชคดีว่า ผมเอารถจักรยานมานำ ผมสิขี่จักรยานกลับจักรยานผมจอดอยู่ โอซันยอกนี่แหละ ขั้นขี่รถเมล์อีกรออีกสองป้ายจักย่ำใดสิฮอดเมียครับพี่น้อง ผมว่า สามทุ่มบ่ฮอดแท้มื้อนี้มันสองทุ่มกว่าแล้ว ต้องรอรถเมล์อีกสองป้าย อีกป้ายหนึงแห่งกันดารบัดนี้ไปบ่ฮอดง่ายดอกผมน่ะ นี่ ตอนนี้ เทอร์มินอลเทอร์มินอลโอซันเทอร์มินอลครับพี่น้อง มารอรถอยู่นี่เอาเอ สิมาจักรยานอยู่นี่ กลับมา มาฮอดน้ำคำ หาซื้อแนวไปฝากเมียคือเก่าเช่นเคย หาซื้อแนวไปฝากเมียคือเก่าซื้อเนี่ยไปลาบสู่เมียกิน แซ่บๆจะค่ำครับพี่น้อง สมมามาเมื่อยแห้งโอ้ คนหลาย อยากสิบอกคำว่า คนหลายครับ ตั้งแต่ไปตั้งแต่รถเมล์คันแรกแล้วผมขี่ หนึ่งสามขีดสอง โอ้ยคนหลายแห้ง มาที่นี่มาขึ้นตวงหนึ่งบาดนี้ จนว่าอันโซเฟอร์นี่ไล่คนไปทางหลังไปทางหลังย้ำไปทางหลังคนมันหลายแน่นเอียดเลยพี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่ว่าเป็นหยังผมถึงบ่อยากขี่รถเมล์ในเกาหลีเพราะว่าคนมันหลายยิ่งเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ <laughs> พี่ทำงานที่ไหนครับ เอ่อผม ผมทำงานที่นาเมียงครับ พี่ทำงานที่ไหนครับนี่
มีบ้านอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อพี่มีบ้านอยู่ที่นี่ อ๋อเป็นคนเป็นคนเกาหลีแล้ว อ๋อ ผมผมทำงานอยู่นาเมียงแต่ผมจะไปหาแฟนอยู่ที่นู้นฝั่งทางนู้น ก็เลยนั่งรถเมล์มา
ฝั่งทางไหน โอซานเนี่ยเหรอ
ครับ ไปทางนู้นเลยทางเชียงเทคนู่นเลย
อ๋อลงไปเชียงแขก
ต้องต้องต่อรถไปอีกสองสองต่อ
รถไฟใช่ไหมหรือรถรถต่อด่วน
นั่งนั่งรถนั่งรถเมล์ไปครับพี่
ปกติ
นั่งที่จริง
ไม่ถ้ารถเมล์มันจะเสียเวลานะ
ก็เสียเวลาอยู่แต่ผมว่าก็ก็จะเอารถเมล์ไปตลอด
เมื่อถ้านั่งรถรถเมล์อ่ะมันจะพาเราอ้อมแต่ถ้านั่งรถไฟก็คือไปลง
อ๋อ ไปลงเพียงเทคเลย
ลงเพียงเทคแล้วคราวเนี้ยนั่งรถบัสต่อมันจะใช้เวลาน้อย
อ๋อ
ถ้ายิ่งเราสมมุติว่าเราเจอรถด่วนใช่ไหมเราจะนั่งจากนี่ไปประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีรถด่วนนะคือเพลงอ่ะ
ครับ อ๋อ รถด่วนมันจะจอดสองป้ายเนาะ
อ่าคือเพลงแต่ถ้าว่านั่งรถธรรมดาจะประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที
เออ อ๋อ
แต่ถ้าว่านั่งรถเมล์อ่ะเกือบสองชั่วโมง
อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งมันจะเปลืองเวลาเราไง
ครับผม
พอดีพี่ก็ไปนวดลูกค้าที่แพงเทคมา
อ๋อพี่พี่เป็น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 หมอนวดด้วย
นวดนวดแก้อาการครับ
อ๋อพี่เนี่ยมาเจอพี่พี่คนไทยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมทำ YouTube ทำเพจทำอะไรด้วย
อ่า
พี่พี่มีอะไรจะฝากไหมถ้ามีใครสนใจอยากจะ อ่าคลายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆพี่พี่จะแนะนำไหมล่ะ
อ่า
จะโปรโมทได้นะ
ถ้า ใช่ถ้าสนใจนวดผ่อนคลายก็
เออ
ติดต่อพี่ได้นะคะ
พี่พี่มีเบอร์อะไรไหม
นี่ครับ
พี่พี่บอกเบอร์อะไรก็ได้บอกเบอร์อะไรก็ได้ถ้าถ้าเผื่อมีคนไทยสนใจอยู่โอซันเนาะพี่เนาะ
ครับผม
พี่พี่บอกเบอร์เลยก็ได้เดี๋ยวผมจะโฆษณาช่วย
อ่าศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์
สองศูนย์สี่เจ็ด
สองศูนย์สี่เจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
พี่พี่พี่ชื่ออะไรนะ
พี่พี่ชื่อพี่นุชโอซานครับ
พี่นุชโอซันนะครับผมถ้าใครอยากจะนวดเกี่ยวกับอะไรบ้างครับนี่
นวดแก้อาการเลยครับ
นวดแก้อาการที่ปวดเมื่อยอะไรต่างๆโอ
ใช่ครับเหมือน้เส้นเข้าศอกอาการไมเกรนปวดเอวเส้นเข้าสลับเคสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพอดีเลยพอดีเลยอืม
ถ้าว่าถ้าว่าไม่ไกลจากโอซานมากพี่เดินทางไปเองได้เงี้ยพี่ก็คิดราคาปกติ
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามานวดแถวโอซานที่บ้านพี่พี่ก็คิดอีกราคาหนึ่งถูกลงไปคือพี่ไม่ต้องเดินทาง
อ๋อถ้าถ้ามานวดที่โอซัน มามาที่บ้านพี่นี่จะจะเป็นราคาลดลงมาอีก
ใช่ครับ
พี่พี่พอจะพ่อคร่าวๆได้ไหมสำหรับเรื่องราคาเนี่ยหรือว่าจะหรือให้โทรมาคุย
อ่าถ้า ก็ราคา basic ของพี่นะคือชั่วโมงละสี่หมื่นไทย
ชั่วโมงชั่วโมงละสี่หมื่นวอน
สี่หมื่นสี่หมื่นวอน
สี่หมื่นวอนต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ
คือนวดอาการเลยนะครับนี่
นวดแก้อาการเลย
นวดแก้แก้เลยนะครับผม อ๋อถ้าใครสนใจอยากจะให้พี่
นวดรักษาโดยเฉพาะ
รักษาโดยเฉพาะ
อืม
เออไม่แน่หรอกผมก็นะผมก็อาจจะ
<laughs>
<laughs> ผมคนนึงแหละที่อาจจะมาให้พี่นวดให้
ใช่ครับนวดรักษา
เพราะว่ามันมันขามันยืนนานๆแล้วมันมันปวดแล้วมันมันลงขาเนี่ยข้างเดียวนี่แหละ
ใช่ครับมัน
ถ้าถ้าจะแก้ได้ผมก็คิดว่าผมนี่แหละคนนึงอาจจะมาหา
<laughs>
อาจจะมาให้พี่แก้ให้
ได้ครับ
เอ่อพี่พี่งานเยอะไหมช่วงนี้
อ่าพี่ก็คือลูกค้าจองโทรจองคิวนะ
ต้องจองก่อน
ครับเพราะว่าถ้าว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้รับนวดข้างนอกพี่ก็จะช่วยสามีทำงานส่งเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ โอ้ส่งแท็กแปร
ใช่
เอาทำทำร้านอาหารด้วยไงพี่
ส่งเทคแปรคือส่ง เทคแปรอ่ะ
อ๋ออ๋อแท็กแปรทำทำงานที่ไปรษณีย์
อ่าไม่ใช่อ่า
ไปรษณีย์เลยอ๋อครับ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 
ครับผม ช่วยกันอย่างเงี้ยยามว่างเราก็รับจ็อบ
อ๋อ โอ
ถ้าไม่มีจ็อบเราก็ช่วยกันทำงานบ้าน
้ อื มดีมากเลย
ก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าอยู่ไม่ไกลมาก
ครับครับครับ
ไม่ห่างจากรถหยอกรถไฟมากเงี้ยพี่ก็นั่งไปหา
เออ โอ้พี่อยู่พี่
สองคนสามคนอะไร
พี่ก็อยู่แถวแถวหยอกนี่เนาะ
ครับพี่เลยไปนิดเดียวเองบ้านพี่
โอ้พี่เขาจะอยู่แถวแถวโอซันหยอกนี่นะครับ
สมมติว่าถ้าพวกน้องๆอยู่ใกล้หยอก
เออ
อ่าบ้านอยู่ไม่ห่างจากหยอกเนี้ยพี่ก็นั่งรถไปหาได้
พี่ก็ไปหาได้ อ๋อ
มันก็จะสะดวกพวกน้องด้วยคือบางคนอาจจะ
อ่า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 ครับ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 เข้าเข้าใจเข้าใจ
อยู่แบบอ่าอย่างว่าก็คือ พี่เดินทางไปหาจะสะดวกกว่า
ถ้าใครที่ไม่มีวีพี่เขาไปหาเองได้
สะดวก สะดวกอ่าสะดวกกว่ามาหาพี่ อย่างน้อยๆก็
เออ
save
ใช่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 ถูกต้องครับถูกต้องครับผม
อ่า พี่ไปหาได้แต่ถ้าว่ามันไกลมากก็ขอสักสองคน
เอ
ถ้าคนเดียวพี่เสียเวลาไปใช่ไหมล่ะ
อใช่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  ใช่ใช่อันนี้อันนี้ถูกต้องผมผมเข้าใจเลยครับพี่อ๋อครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่แน่ก็อนาคต อ่ะผมนี่แหละอาจจะเป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งที่มาให้พี่นวดให้เพราะว่ายืนนานมันจะปวดขา
ครับผม ใช่ส่วนมากจะเป็นงั้น
ขามันชามากขาขาข้างซ้ายนี่
ใช่ ถ้าพอชาปุ๊บ เรานอนแล้วมันจะปวดแล้วก็กระตุก
ก็นั่นแหละ
จริงๆคือเราต้องรักษานะถ้าไม่รักษาไว้นานๆคือขามันเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรง
นั่นแหละ พี่อืม
เราจะไม่มีแรง
อ๋อ พี่พี่พอจะแก้ไขได้ใช่ไหมอาการแบบนี้พี่เจอบ่อยเนาะ
ได้ครับ ได้
ผม <chuckles> เดี๋ยวถ้าผมว่างๆผมจะโทรหาพี่นะ
ได้ครับ
เบอร์โทรตามนี้เลย
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมจะรีบไปหาเมียผมแล้วครับผม
ครับผม
พอดีครับสวัสดีครับพี่ครับครับผม
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ เอา พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อ พอดีเลย โอ้ย พอดีเลยพี่เราอยู่โอซันนี่ละอยู่แถวนี้ละ เออ เราเป็นหมอนวดนะครับเป็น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 แฟนคนเกาหลีครับพี่น้อง เป็นแฟนคนเกาหลี ถ้าเพิ่นบ่มีงานนวดงานหยังจังซี่เพิ่นก็ อ่าส่งแท็กแปรซอยสามีเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้คือสถานีรถไฟโอซันยอกเด้อครับผมมาเอาจักรยานเมียก็สิทากินข้าวมาแห้งแล้วจอดอยู่ไสเนาะจักรยานบักเพิงบัดนี้ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ ผมกะนี่แหละประมาณนี้แหละการเดินทางมาหาเมียแต่ละเที่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกมาหาเมียเจ้าของไกลปานใดก็มาคือว่าแหล้วเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับค่ำแล้วครับพี่น้อง